หมกปลาซิวน้อยคอยนาง ครัวข่อยเองมาแล้วครับผม พี่น้อง เดี๋ยวพาพี่น้องไปหมกปลาซิวกินครับผม หมกปลาซิว หมกกุ้งฝอยครับผม นี่ครับ เริ่มจากตำเครื่องพริกครับผม พริกสด หอมแดง ใบมะกรูด ตะไคร้ครับผม ผมใส่ผงนัว ใส่รสดี ใส่เกลือลงไปเรียบร้อยแล้วครับผม ตำ ตำ ตำให้เข้ากันดีๆ เลยครับผม นี่ครับ ได้ประมาณนี้ก็ใช้ได้ครับผมพี่น้อง นะครับ กุ้งฝอย พวกปลาน้อย ปลาซิวน้อย ล้างทำความสะอาดไว้เรียบร้อยแล้วครับผม เอาพริกที่เฮาตำเมื่อกี้มาใส่เลยครับ ใส่น้ำปลาร้าลงไปครับ น้ำปลาแดกตวงยายแต๋วครับ เพิ่มความหอม ใส่น้ำปลาลงไปครับ นี่ครับ โคเล่ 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 นี่ครับ ใส่สมุนไพรครับผม จะมีใบผักอีตู่ครับ ใบแมงลักนั่นแหละครับผม แล้วก็เพกา ใบมะกรูดฉีกครับ แล้วก็ลูกโดดครับพี่น้อง ใส่ลงไปครับ โคเล่ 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 เข้ากันอีกรอบครับผม นี่ได้ประมาณนี้ครับผม ไปจัดการห่อหมกเลยครับผม นี่ครับ ใบตองเฮาเตรียมไว้พร้อมแล้วครับผม ใส่ใบยอลงไปครับ รองพื้นครับผม แล้วก็ตักปลาซิวน้อยเฮาลงไปครับผม ใบตองนี่สงสัยสิบ่พอครับพี่น้อง เฮ็ดไปเฮ็ดมาได้หลายไหมพี่น้องไหม ทีแรกนึกว่าจะน้อยๆ ครับผม ต้องเพิ่มปริมาณใบตองขึ้นมาครับผม ต้องซ้อนใบตองขึ้นมาอีกครับนี่ อันนี้บ่พอดอกครับผม น้อยโพดครับ ใบตองเตรียมไว้ นี่ครับ ต้องมีตัวช่วยครับผม ออกเป็นก้านเลยครับที่นี่ครับ นี่ครับ ปกหน้าด้วยใบยออีกทีหนึ่งครับผม ก็ห่อเลยครับผมพี่น้อง ห่อหมกพับๆ ใส่กันเลยครับผม ใส่เหล็กปิ้งเฮาครับผม เอาไปย่างเตาถ่านครับ หอมๆ ครับ ย่างไฟอ่อนๆ ครับผม นี่ครับ นี่ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนสุกทีเดียวเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม มาแล้วครับ หมกปลาซิวน้อยคอยนางมาแล้วครับผม เบิ่งสีสันครับ หน้าตาครับพี่น้อง นี่ ลอกใบยอออกครับ ร้อนๆ จากเตาครับผม ไปครับ
มาครับพี่น้อง หมกปลาซิวน้อยคอยนางครับผม มีปลาซิว มีกุ้งฝอยผสมกันนะครับผม มีปลาน้อยครับผม นี่ครับ นี่ ถั่วพูครับผม หมากลิ้นไหม้ครับ ลิ้นฟ้า มาพี่น้อง ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวครับผม นี่ นะครับ สวบ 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 คำแรกครับผม สัดเลยครับผม เอาใบยอ ใบยอ ครับ เพกา ดึงฝาก กินให้คนไกลบ้านอิจฉาครับพี่น้อง กินให้เพิ่นคนอยู่ไกลบ้านครับ อิจฉาเฮา ครับ คำใหญ่เลยครับผม ยั่วๆ พี่น้องครับผม ไปครับ เพื่อพี่น้องครับ คำนี้ คลิปนี้ก็ขอไว้เท่านี้ก่อนครับพี่น้อง ไปครับผม